เริ่มต้นออมทองฉบับมือใหม่นะครับ อีกหนึ่งทางเลือกในการเก็บออมเงินที่น่าสนใจมากๆนะครับ ถ้าอยากจะเริ่มต้นออมทองครับ มีอะไรที่ต้องรู้บ้าง และจะต้องเริ่มต้นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังอย่างละเอียดในคลิปวิดีโอนี้เลยครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ อย่างที่บอกเลยนะครับว่าวันนี้ฮะอยากจะชวนทุกคนมาเริ่มต้นในการเก็บออมทองกันนะครับ เพราะว่าทองคำนะครับเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าในตัวเองฮะรวมถึงครับยังเป็นสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูงด้วยนะครับ ซื้อง่ายขายคล่องเปลี่ยนเป็นเงินสดได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปดูวิธีการเก็บออมทองกันนะครับ ผมอยากจะเล่าประวัติของทองให้ทุกคนฟังกันสักเล็กน้อยก่อนนะครับ จะได้เห็นภาพตรงกันว่า เอ๊ะทำไมนะครับทองคำเนี่ยถึงอยู่คู่มากับมนุษย์นานขนาดนี้นะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับ ทองคำเนี่ยฮะถือว่าเป็นสื่อกลางการแลกเปลี่ยนนะครับพูดง่ายๆครับเวลาเราจะไปซื้อของจับจ่ายใช้สอยเนี่ยก็จะใช้ทองคำเนี่ยแหละครับเป็นตัวแลกเปลี่ยนนะครับ เริ่มต้นในประเทศอังกฤษนะครับทองคำเนี่ยครับก็เริ่มค่อยๆ ได้รับความนิยมในการใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนเมื่ออังกฤษนะครับได้เผยแพร่อาณานิคมของเขาออกไปนะครับเขาก็บังคับให้คู่ค้าของเขาเนี่ยต้องใช้ทองคำนะครับเป็นสื่อกลางการแลกเปลี่ยนด้วย การใช้ทองคำนะครับจึงเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับแต่ก็ต้องบอกว่าพอระยะเวลาผ่านไปนะครับมนุษย์ก็ได้เริ่มประดิษฐ์เงินกระดาษ หรือเรียกว่าธนบัตร หรือที่เราเรียกว่าเงินเฟียดนะครับขึ้นมานะครับเพราะว่านะฮะก็พกพาสะดวกกว่าทองคำถูกไหมนะครับแล้วก็จะใช้อะไรเนี่ยมันก็ง่ายกว่านะครับดังนั้นจากเมื่อก่อนจากที่ทองนะครับเคยเป็นสื่อกลางการแลกเปลี่ยนเอาไว้ใช้ซื้อของจับจ่ายใช้สอยเนี่ยครับทองคำก็ได้เปลี่ยนหน้าที่นะครับกลายมาเป็นตัว backup มูลค่าให้กับธนบัตรนะครับคืออธิบายง่ายๆงี้ครับในสมัยก่อนนะการที่เราจะพิมพ์ธนบัตรออกมานะครับเราจะต้องเอาทองคำนี่แหละไปค้ำประกันก่อนนะครับให้มีมูลค่าเท่ากับธนบัตรที่จะพิมพ์ออกมา ไม่อย่างนั้นนะครับใครจะมาให้มูลค่ากับกระดาษแค่ไม่กี่ใบถูกต้องไหมครับนี่แหละครับเป็นนกลไกการผลิตธนบัตรของเมื่อก่อนนี้นะฮะแต่ปัญหาก็คือในปี 1972 นะครับประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับที่ชื่อว่าคุณนิกสันนะได้มีการประกาศยกเลิก Gold Standard นะครับหรือเป็นการประกาศยกเลิกว่าเอ้ยต่อจากนี้นะถ้าเราจะผลิตเงินดอลลาร์สหรัฐออกมาเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเอาทองคำไปค้ำประกันหรือ back up แล้วนะครับฟังแล้วงงไหมครับอ้าวอย่างนี้หมายความว่าสหรัฐสามารถพิมพ์ดอลลาร์เท่าไหร่ก็ได้โดยไม่ต้องเอาทองคำไปค้ำประกันเลยเหรอใช่ครับในปี 1972 เป็นอย่างนั้นแหละครับมีการยกเลิก Gold Standard นะครับและนี่เองแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของเงินเฟ้อนะครับที่เรากำลังเผชิญกันอยู่ในปัจจุบันนี้แหละครับในปี 1972 นั่นเองแหละครับระบบการเงินของโลกจึงไม่ได้ถูกหมุนด้วยทองคำอีกต่อไปแล้วนะครับเงินดอลลาร์สหรัฐสามารถพิมพ์มาเท่าไหร่ก็ได้โดยไม่จำเป็นจะต้องใช้ทองคำมาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับรวมถึงสกุลเงินต่างๆของโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินบาทไทยเยนญี่ปุ่นนะครับหรือค่าเงินอื่นๆนะครับ ดันนะครับไปขึ้นตรงอยู่กับดอลลาร์สหรัฐอีกด้วยนะครับดังนั้นเห็นไหมครับว่านี่แหละฮะเป็นจุดเริ่มต้นของเงินเฟ้อที่ผมได้พูดมานะครับประวัติศาสตร์ในเรื่องการเงินเอาประมาณนี้พอนะครับเดี๋ยวกลับมาเรื่องทองคำของเรานะฮะจริงๆที่ผมเล่ามาให้ทุกคนฟังก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะครับผมกำลังจะบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตัวทองคำเนี่ยนะครับเขามีมูลค่าในตัวมันเองตั้งแต่อดีตแล้วนะครับจนมาวันนี้ครับมูลค่าก็ยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นการยืนยันคำพูดของผมนะครับผมอยากให้ทุกคนลองดูกราฟที่ผมขึ้นมาด้านบนนี้นะครับ กราฟนี้นะครับเป็นกราฟราคาทองคำนะครับในช่วง 30 ปีย้อนหลังนะครับนับตั้งแต่ปี 2565 นี้นะครับถอยไป 30 ปีนะฮะลองดูนะครับว่าราคาทองคำครับมีแนวโน้มจะปรับตัวขึ้นสูงมากขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะครับแน่นอนครับในบางปีนะฮะราคาทองคำอาจมีการแกว่งลงบ้างแต่ถ้าเรามองในระยะยาวเอาแค่ 30 ปีเนี่ยก็เป็นอยู่ในช่วงชีวิตคนอยู่ใช่ไหมครับราคาทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเป็นนัยยะสำคัญเลยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับทองคำเป็นทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดไงครับไม่เหมือนกับเงินนะครับเงินเฟียตหรือว่าเงินธนบัตรเนี่ยสามารถพิมพ์เท่าไหร่ก็ได้มีไม่จำกัดนะครับเห็นไหมดังนั้นนะครับเมื่อทุกคนเห็นภาพตามนี้นะครับผมเลยอยากจะชวนทุกคนนะครับมาเก็บออมทองกันนะครับเพราะอย่างที่บอกไปนะครับว่าทองก็มีมูลค่าในตัวมันเองนะครับเป็นเครื่องมือที่ใช้ต่อสู้กับเงินเฟ้อได้เป็นอย่างดีหรือ whatever อะไรก็ว่ากันไปนะแต่ผมไม่ได้บอกนะครับว่าเราไม่ควรจะเก็บเงินสดไว้นะครับไม่ได้บอกอย่างนั้นนะคือยังไงก็ตามครับเราก็ควรจะต้องมีเงินสำรองที่เป็นเงินสดฝากเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์หรือ whatever อะไรก็ว่ากันไปครับเพียงแต่เงินบางส่วนนอกเหนือจากนั้นครับเราก็ไม่ควรจะเก็บเป็นเงินฝากซะอย่างเดียวนะครับเราควรจะแปลงมันเป็นสินทรัพย์อื่นๆด้วยและทองคำเนี่ยแหละครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ผมว่าดีมากๆและส่วนตัวผมก็ทำอย่างนั้นอยู่นะครับก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้ทุกคนฟังกันครับทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูประเภทของทองคำนะครับที่มีขายอยู่ในตลาดบ้านเรากันบ้างครับประเภทของทองคำนะครับที่มีขายอยู่ในตลาดบ้านเราเนี่ยถ้าเราแบ่งตามเกณฑ์ความบริสุทธิ์ของทองคำครับจะแบ่งได้เป็น2เกรดด้วยกันครับแบบแรกครับคือทองคำที่มีความบริสุทธิ์ 99.99% นะครับและแบบที่2ครับคือทองคำที่มีความบริสุทธิ์ 96.5% นะครับมาดูที่ประเภทแรกก่อนนะครับเป็นทองคำที่มีความบริสุทธิ์ 99.99% นะครับหมายความว่าจะเป็นเนื้อทองแบบ 99.99% เกือบร้อยแล้วนะครับมีสิ่งเจือปนแค่ 0.01% เท่านั้นเองนะครับทองประเภทนี้นะครับจะเป็นทองที่นิยมใช้กันในต่างประเทศนะครับหรือใช้เทรดกันในต่างประเทศนะจะไม่ค่อยเป็นที่นิยมในการซื้อขายแลกเปลี่ยนในประเทศไทยเท่าไหร่นักนะครับโดยทองที่มีความบริสุทธิ์ 99.99% นี้นะครับก็จะอ้างอิงราคาแบบเรียลไทม์ตามตลาดโลกแบบ Gold Spot เลยนะครับซึ่งต้องย้ำว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับต้องการจะเก็บออมทองที่เอาไว้ซื้อขายแลกเปลี่ยนในไทยนะก็ไม่ค่อยแนะนำแบบ 99.99% นี้เท่าไหร่นะครับแนะนำอีกแบบหนึ่งมากกว่านะครับ อ่ะมาดูอีกแบบครับอีกแบบนะครับคือทองที่มีความบริสุทธิ์ 96.5% นะครับก็คือที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นสารอื่นๆเจือปนนะครับทองแบบนี้เองแหละครับเป็นทองที่ได้รับความนิยมนะครับในการซื้อขายแลกเปลี่ยนคือทองที่เราเห็นที่เราใส่กันในชีวิตประจำวันอะไรพวกนี้ส่วนมากก็จะเป็นทองแบบ 96.5% นี่แหละครับดังนั้นนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเริ่มต้นเก็บออมทองนะครับแล้วก็ไม่ได้มีแผนว่าจะเอาไปเทรดในต่างประเทศนะก็แนะนำว่านะครับให้ซื้อทองประเภทความบริสุทธิ์ 96.5 ในการเก็บออมจะดีกว่านะครับซึ่งส่วนตัวผมก็เก็บเป็นทองประเภทนี้หมดเลยนะครับทีนี้ครับประเภทของทองเราดูไปแล้วนะครับว่ามี2ความบริสุทธิ์นะต่อมาครับเป็นรูปแบบของทองที่เราจะซื้อครับผมว่าอันนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะก็จะแบ่งเป็นทองรูปพรรณกับทองคำแท่งครับเริ่มจากทองรูปพรรณก่อนนะครับทองรูปพรรณนะครับก็จะเป็นทองคำที่นำมาขึ้นรูปเป็นเครื่องประดับต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหูสร้อยนะครับหรือว่าข้อมืออะไรต่างๆพวกนี้นะฮะแต่ต้องบอกว่านะครับทองรูปพรรณเนี่ยนะฮะราคาซื้อที่หน้าร้านเนี่ยจะมีราคาแพงกว่าทองคำแท่งนะครับเพราะว่ามันจะมีค่าขึ้นรูปนะครับเขาจะเรียกว่าค่ากำเนิดนะครับเพิ่มเข้ามาด้วยนะและที่สำคัญครับตอนที่ขายออกไปนะครับจะขายได้ราคาน้อยกว่าทองคำที่เป็นทองคำแท่งอีกด้วยนะครับเพราะว่าก็ต้องมีหักค่ากำเนิดอีกนะครับทั้งขาเข้าขาออกเลยนะครับดังนั้นทองรูปพรรณนะครับก็จะเหมาะสำหรับคนที่อยากจะซื้อไว้ใช้เป็นเครื่องประดับนะครับอยากได้สร้อยอยากได้ตุ้มหูอะไรพวกนี้อันนี้ไม่ว่ากันนะครับแต่สำหรับคนที่กำลังวางแผนจะเก็บออมอย่างเงี้ยครับทองรูปพรรณอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับก็ต้องไปเป็นพวกทองคำแท่งแทนนะครับทีนี้มาที่ทองคำแท่งกันบ้างครับทองคำแท่งก็ตรงตามตัวครับเป็นทองคำที่ขึ้นรูปเป็นแท่งนะครับโดยทองคำแท่งเนี่ยนะครับก็จะเหมาะสำหรับคนที่จะเก็บออมเป็นสินทรัพย์มากๆนะครับอันนี้จะเหมาะมากๆเลยนะฮะเพราะว่าก็จะไม่มีค่ากำเนิดเหมือนกับพวกทองรูปพรรณนะครับซึ่งทองคำแท่งนะครับเขาก็จะขายเป็นน้ำหนักนะครับโดยน้ำหนักเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่แบบสลึงนะครับหรือเป็นบาทบาทนี่บาททองนะครับไม่ใช่บาทเงินบาทนะซึ่งจริงๆในบ้านเราเนี่ยครับเราก็จะคุ้นชินกับการเรียกจำนวนทองเป็นบาทถูกไหมซื้อทอง1บาทซื้อทอง3บาทซื้อทอง4บาทนะครับแต่เรื่องหนึ่งที่อยากให้รู้นะครับว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องทองคำแท่งนะ1บาททองนะครับจะมีน้ำหนักเท่ากับ 15.244 กรัมนะครับ1บาททองมีน้ำหนักเท่ากับ 15.244 กรัมนะครับทำไมผมถึงบอกเลขตรงนี้ไว้เดี๋ยวเราจะไปดูในช่วงที่เราคำนวณการออมกันนะครับตัวเลขนี้ได้ใช้แน่นอนครับดังนั้นมาสรุปกันอีกทีนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเริ่มต้นเก็บออมทองนะครับแนะนำว่าให้เลือกเก็บเป็นทองที่มีความบริสุทธิ์ 96.5% ครับเพราะว่าจะซื้อง่ายขายคล่องสภาพคล่องสูงนะครับและนะครับควรจะซื้อเก็บในรูปแบบทองคำแท่งนะอันนี้ in case ว่าถ้าเราไม่ได้อยากจะได้เครื่องประดับหรืออะไรนะครับควรเก็บเป็นทองคำแท่งนะครับจะดีกว่าทีนี้ครับเราเข้าใจหมดแล้วนะครับว่าทองคำแต่ละประเภทเป็นยังไงเราควรที่จะเก็บออมทองซื้อทองแบบไหนนะครับคำถามก็คือถ้าเราอยากจะเริ่มต้นเก็บออมทองคำแล้วเนี่ยเราจะต้องทำยังไงครับถ้าเกิดว่าเป็นวิธีแบบดั้งเดิมสมัยก่อนเลยนะครับก็คือเดินไปที่หน้าร้านทองครับแล้วก็ไปซื้อทองซื้อ1สลึงซื้อ2สลึงซื้อ1บาท2บาท5บาทอะไรก็ว่ากันไปครับอันนี้ก็เป็นวิธีดั้งเดิมที่จริงๆไม่ต้องพูดก็ได้เนาะแต่พอมาสมัยนี้นะครับต้องบอกว่ามีทางเลือกในการเก็บออมทองเพิ่มขึ้นเยอะ มากๆนะครับที่จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเรานะไม่ว่าจะเป็นการซื้อผ่านช่องทางออนไลน์นะครับหรือการซื้อผ่าน call center นะครับหรือเป็นการลงทุนทองคำผ่านกองทุนรวมทองคำอันนี้ก็จะเป็นอีก step หนึ่งนะครับลงทุนผ่านกองทุนรวมทองคำก็มีเหมือนกันนะและสุดท้ายนะครับอันนี้คือผมชอบมากๆเลยนะครับเป็นการซื้อทองหรือเป็นการออมทองผ่าน mobile application ครับอันนี้ยิ่งสะดวกสบายเข้าไปใหญ่เลยนะซึ่งก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้นะครับร้านทองชั้นนำต่างๆในประเทศนะครับก็ได้ออก mobile application นะครับเพื่อช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการเก็บออมทองให้กับลูกค้าเยอะมากนะครับยกตัวอย่างร้านทองที่มีแอปพลิเคชันนะครับให้ลูกค้าได้เก็บออมทองกันนะฮะก็ยกตัวอย่างเช่นฮั่วเซ่งเฮงแม่ทองสุกนะครับหรือว่าออโรราพวกนี้เนี่ยครับก็สามารถโหลดแอปมาเริ่มเก็บออมทองกันได้หมดเลยนะครับและนอกเหนือจากความสะดวกครับผมต้องบอกว่าการเก็บออมทองผ่านแอปพลิเคชันพวกนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินทุนเยอะๆถูกไหมถ้าเกิดว่าเราไปซื้อหน้าร้านทองนะครับก็ต้องซื้อขั้นต่ำ1สลึงหรือ1บาทก็ว่ากันไปครับซึ่งมันก็ถ้า1บาทในตอนนี้นะครับทอง1บาทอยู่ที่ประมาณ 28,000นะครับก็อาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ แต่การเก็บออมทองผ่านแอปพลิเคชันแบบนี้ครับเราสามารถทยอยเก็บก้อนเล็กๆได้ครับเช่นออมครั้งละพันออมครั้งละ500แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นมันก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการออมนะครับทำให้เราสามารถรักษาวินัยในการออมของเราได้อีกด้วยครับตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังสงสัยนะครับว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะซื้อทองผ่านแอปนะครับแล้วแบบนี้เราจะได้ทองมาได้ยังไงนะครับเป็นทองทิพย์หรือเปล่านะครับไม่ใช่อย่างนั้นครับคือต้องบอกว่าเวลาเราเก็บสะสมทองนะครับเราก็ค่อยๆทยอยซื้อทีละพันบาทพันบาทพันบาทไปเรื่อยๆใช่ไหมครับก็จะค่อยๆได้น้ำหนักทองเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะและพอน้ำหนักทองนะครับได้ครบ1บาทเนี่ยเราก็สามารถนะครับไปถอนทองได้นะครับที่หน้าร้านหรือสาขาของร้านทองที่เราเก็บออมด้วยนะครับเห็นไหมว่าสะดวกสบายมากๆนะครับหรือนะครับถ้าเราไม่อยากจะไปถอนทองนะครับเราก็สามารถทำการขายนะครับเพื่อเอากำไรส่วนต่างวงเล็บว่าถ้าราคาทองที่เราซื้อมันขึ้นนะเราก็สามารถขายนะครับแล้วก็ convert เงินเป็นเงินบาทโอนเข้าบัญชีเรากลับมาได้เลยเห็นไหมครับว่าการออมทองหรือการซื้อขายทองผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยก็มีความสะดวกสบายมากๆนะครับสำหรับยุคนี้นะทีนี้ครับเพื่อให้ทุกคนเคลียร์กันยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังนะฮะว่าสมมุตินะฮะว่าเราออมเงิน1,000 บาทเข้าไปเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะได้ทองมาน้ำหนักเท่าไหร่ยังไงบ้างมีวิธีการคิดคำนวณยังไงครับก็ต้องบอกว่าเขามีสูตรคำนวณครับแต่ถ้าใครจะข้ามตรงนี้ไปก็ได้นะครับเพราะว่าปกติในแอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็จะคิดคำนวณให้เบ็ดเสร็จอยู่แล้วแต่อันนี้เดี๋ยวผมจะลองแสดงวิธีคำนวณให้ดูนะครับจะได้รู้ที่มาที่ไปว่าอ๋อไอตัวเลขที่เราได้มาเท่านั้นเท่านี้เนี่ยมันได้มาอย่างไงนะครับซึ่งแน่นอนนะครับถ้าเราจะออมทองส่วนมากผมก็จะแนะนำว่าให้ออมเป็นทองแท่งที่มีความบริสุทธิ์ 96.5% นะครับจำตัวเลขที่ผมบอกเมื่อกี้ได้ไหมครับว่า1บาททองทองคำแท่งที่มีความบริสุทธิ์ 96.5% นะครับจะมีน้ำหนักเท่ากับ 15.244 กรัมนะครับดังนั้นเราจะมีสูตรคำนวณดังต่อไปนี้ครับทองที่เราจะได้รับนะครับเป็นกรัมนะฮะน้ำหนักเป็นกรัมนะจะเท่ากับเงินที่เราจ่ายไปนะครับคูณกับ 15.244 นะครับจากนั้นเราก็หารด้วยราคาทองคำแท่งณวันนั้นนะครับต้องบอกว่าราคาทองคำเนี่ยจะมีการปรับขึ้นลงทุกวันนะราคาทองที่เราซื้อวันนั้นเท่าไหร่เราก็แทนค่าเข้าไปนะครับทีนี้ครับลองดูตัวอย่างนะฮะสมมุติว่าผมอยากจะออมทอง 1,000 บาทนะครับและราคาทองคำแท่งณวันนั้นนะครับคือ 28,000 บาทต่อ 1 บาททองนะครับอ่ะแทนค่าในสูตรครับ 1,000 คูณ 15.244 นะครับแล้วก็หารด้วย 28,000 คือราคาทองณวันนี้นะฮะเราจะได้ออกมาว่าทองที่เราจะได้ในการออมเงิน 1,000 บาทนะครับจะได้ออกมา 0.544 กรัมด้วยกันนะครับดังนั้นครับเมื่อเราค่อยๆทยอยออมนะครับออมทองนะฮะจนได้น้ำหนักเท่ากับ 15.244 กรัมแล้วเนี่ยเราก็จะได้ครบ 1 บาทพอได้ครบ 1 บาทเราอาจจะไปที่สาขานะครับของร้านทองนั้นๆเพื่อที่จะถอนทองคำแท่งกลับมาก็ได้ตามวันและเวลาที่เราสะดวกเลยนะครับเห็นไหมฮะวิธีก็ง่ายๆแค่นี้เองนะและย้ำว่าสูตรนี้จริงๆแล้วก็ไม่ต้องไปคำนวณเองนะครับเพราะว่าในแอปพลิเคชันน่ะใส่แค่เงินที่เราจะออมครับมันก็ขึ้นน้ำหนักมาให้เลยอันนี้ผมให้ดูว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงครับเป็นไงกันบ้างครับก็น่าจะเห็นภาพไปแล้วนะครับว่าการออมทองทำได้ยังไงนะจริงๆครับถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่า ออมในแอปพลิเคชันแล้วไม่สบายใจนะครับรู้สึกชอบที่จะไปหน้าร้านไปซื้อทองเก็บนะครับซื้อมาแบบที1บาท2บาท3บาทแบบนี้มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับแล้วแต่เราถนัดเลยนะครับแต่สุดท้ายขึ้นอยู่กับว่าเราเห็นความสำคัญกับการออมทองหรือเราให้มูลค่ากับทองคำมากขนาดไหนนะครับจริงๆผมก็ต้องบอกว่าทองคำเนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ทางเลือกนะครับเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ทางเลือกผมไม่ได้บอกว่าเป็นสินทรัพย์ที่ดีที่สุดนะเป็นสินทรัพย์ทางเลือกที่ดีมากๆที่เราควรมีไว้บ้างในพอร์ตนะซึ่งโดยส่วนตัวนะครับผมก็ค่อยๆทยอยเก็บเหมือนกันนะครับเพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่ไว้ใช้นะฮะสู้กับเงินเฟ้อได้เป็นอย่างดีนะครับและยังช่วยกระจายความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนของเราอีกด้วยนะครับดังนั้นใครก็ตามนะครับที่เห็นด้วยนะครับกับสิ่งที่ผมพูดมาหรือรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเริ่มต้นเก็บออมทองบ้างนอกเหนือจากเงินสดที่เรามีอยู่แล้วนะอยากจะเก็บเป็นสินทรัพย์ที่เป็นทองคำบ้างนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเรานะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนกลับไปดูนะครับแผนการเงินของตัวเองนะฮะว่าควรจะต้องวางแผนการเงินยังไงแบ่งสัดส่วนเงินยังไงมีเงินสดเท่าไหร่มีทองคำเท่าไหร่มีสินทรัพย์ทางการเงินอื่นๆเท่าไหร่นะครับจัดสรรพอร์ตให้ดีนะครับคือผมต้องบอกว่าสไตล์ผมนะครับไม่ใช่สไตล์ที่จะมานั่งเก็งกำไรกะเก็งกำไรดูจังหวะตีกราฟนะครับสำหรับผมผมมองว่าอย่างนี้ครับว่าการลงทุนที่ดีครับคือการลงทุนที่เราเผื่อไว้แล้วทั้งในมุมของว่าราคามันจะขึ้นหรือราคามันจะลงครับก่อนที่เราจะเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์ไม่ว่าจะสินทรัพย์เป็นอะไรก็ตามนะครับเราควรจะวางแผนให้ดีก่อนนะครับว่าเอ๊ะถ้ามันลงแผนการต่อไปคืออะไร ถ้ามันขึ้นเราจะทำยังไงกับมันต่อไปนะครับ ผมว่าหลักการนี้เป็นหลักการที่สำคัญมากๆ และถ้าเราทำได้แบบนั้นนะครับ ขอเพียงแค่เรามีวินัยในการเก็บออม ซื้อสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าเราก็จะมีความมั่งคั่งมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะ แล้วก็อยากเชิญชวนทุกคนมาเริ่มต้นเก็บออมไปด้วยกันได้เลยนะครับ ใครมีคำถามอะไรสงสัยนะครับ หรือว่ามีข้อแนะนำข้อเสนออะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์นะฮะข้างล่างคลิปวิดีโอนี้เพื่อพูดคุยกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ที่อยู่ติดตามกันจนถึงช่วงท้ายคลิปวิดีโอนี้ครับ สุดท้ายก่อนจากกันไปฮะผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดี ๆ ที่จะมีออกมาอีกเรื่อย ๆ นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมวิน Guru Living ครับ สวัสดีครับ